คุณผู้ชมครับเริ่มต้นรายการวันนี้ด้วยข่าวดีที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณพ่อคุณแม่ผู้อยู่ในสิทธิประกันตนนะครับเมื่อมีการเพิ่มเติมสิทธิ์ในการลาคลอดนะครับแล้วก็การดูแลบุตรหลังจากที่กฎหมายคุ้มครองแรงงานเพิ่งจะผ่านรัฐสภาไปนะครับแล้วก็เตรียมที่จะมีผลบังคับใช้ด้วยซึ่งหลักๆแล้วนะครับก็คือคุณแม่เนี่ยจากเดิมที่มีสิทธิ์ลาคลอด 98 วันนะครับก็จะเพิ่มเป็น 120 วันด้วยกันกฎหมายใกล้คลอดแบบนี้นะครับคุณผู้ชมแล้วประชาชนเขารับทราบข่าวดีกันนี้แล้วหรือยังนะครับและพวกเขาคิดว่าสิทธิประโยชน์ที่เพิ่มเติมขึ้นมานี้จะมีประโยชน์กับคุณภาพชีวิตของแรงงานไทยอย่างไรไปฟังเสียงพวกเขากันครับ
เห็นผ่านมาบ้างค่ะ
เห็นผ่านๆค่ะใน Facebook อะไรแบบนี้ค่ะ
ยังไม่ทราบเลยอะ
ทราบข่าวจาก Facebook มาแล้วครับ
ว่าจะแบบสิทธิ์เพิ่มใช่ไหม
ครับเพิ่มเป็น120 วัน
ก็น่าจะดีสำหรับผู้ชายก็จะได้มาช่วยภรรยาเลี้ยงลูกค่ะเมื่อเพิ่งคลอดอย่างเงี้ยอาจจะถ้าเป็นผู้หญิงได้หยุดฝ่ายเดียวก็อาจจะลำบากในการเลี้ยงดูค่ะ
ก็มันก็น่าจะดีนะครับเพราะว่าจะได้เลี้ยงลูกได้ด้วยช่วยแฟนเลี้ยงลูกได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ประสบการณ์คิดว่าตอนนั้นเราได้รับสวัสดิการอะไรบ้าง
ของผู้ชายไม่ได้อะไรเลย
ก็น่าจะดีนะคะในตอนที่เราคลอดลูกแรกๆค่ะบางคนก็ไม่มีคนช่วยอะค่ะแล้วคุณพ่อได้มาช่วยด้วยก็น่าจะดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็จะได้ช่วยดูแลน้องที่เพิ่งคลอดใหม่ครับก็จะดีขึ้นครับ <laughs> ไม่ได้รับครับก็มีแต่แม่เขาที่ได้ลาคลอด3 เดือนเราต้องทำงานต่างจังหวัดก็แม่ก็ดูแลลูกคนเดียว
ตัวพี่เป็นข้าราชการก็เหมือนส่งเสริมในเรื่องว่าแบบ มีวันลาเพิ่มได้เหมือนได้เงินเพิ่มด้วยใช่ไหมคะ ก็ทำให้เราอยากมีลูกมากขึ้นนะคะอยากมีครอบครัวอะไรแบบ อยากได้เรื่องของยาค่ะยาที่แบบมุ่งเป้าเพิ่มประสิทธิภาพในการรักษาโรคนั้นๆใช้รักษาโรคนั้นได้ดีมีประสิทธิภาพอะค่ะ
ค่าชดเชย คลอดอย่างเนี้ยครับค่าพยาบาลค่าดูแลอย่างเนี้ยครับ
มันก็จะได้เพิ่มพวกค่านมค่าอะไรพวกนี้เพิ่มเข้ามาค่าใช้จ่ายส่วนตัวของเด็ก
ก็จะเห็นนะครับว่าสถานการณ์ในปัจจุบันนะฮะการที่จะส่งเสริมสิทธิสวัสดิการให้กับแรงงานเพียงอย่างเดียวไม่พอแล้วนะครับหลายคนยังต้องเป็นเดอะแบกของบ้านนะครับการที่มีนโยบายที่จะคุ้มครองแรงงานเพิ่มสิทธิ์ไปจนถึงครอบครัวก็ถือว่าเป็นนโยบายที่กำลังจะเพิ่มเติมใกล้คลอดออกมาหลังจากนี้ด้วยนะครับทีนี้เราลองมาเช็คสิทธิ์กันนิดนึงนะฮะว่าตัวของพรบ.
คุ้มครองแรงงานที่กำลังจะคลอดออกมาเนี่ยครับหน้าตาที่ออกมาจะมีการเพิ่มสิทธิและสวัสดิการอะไรกันบ้างชวนคุณผู้ชมมาดูกันสักนิดหนึ่งนะฮะอย่างแรกครับอย่างที่บอกว่าจากเดิมนะครับที่มีการลาคลอดเนี่ยอยู่ที่98วันเป็นไม่เกิน120วันแล้วนะครับหลังจากที่กฎหมายมีการบังคับใช้พร้อมกับกำหนดให้ผู้ประกันตนที่ลาคลอดนะครับได้รับค่าจ้างเต็มจำนวนตลอดระยะเวลาแต่ว่าไม่เกิน60วันนะครับและหากว่าครบกำหนด120วันแล้วบุตรมีอาการเจ็บป่วยที่มีความเสี่ยงต่อโรคแทรกซ้อนความผิดปกติหรือว่าภาวะพิการลูกจ้างหญิงครับก็สามารถที่จะลาต่อเนื่องได้อีกไม่เกิน15วันนะครับและก็ได้รับค่าจ้าง50%ตลอดระยะเวลาที่ลาแต่ว่าไม่เกิน15วันขยายสิทธิ์ให้คู่สมรสของลูกจ้างหญิงครับที่เป็นผู้ประกันตนโดยอนุญาตให้ลาเพื่อช่วยเลี้ยงดูบุตรได้ไม่เกิน15วันซึ่งก็สามารถที่จะใช้สิทธิ์ได้ภายใน90วันครับก่อนหรือว่าหลังคลอดก็ได้โดยคู่สมรสครับก็จะได้รับค่าจ้างเต็มจำนวนตลอดระยะเวลาที่ลาแต่ว่าไม่เกิน15วันนะครับ พูดง่ายๆแบบนี้ครับคุณผู้ชมก็คือร่างกฎหมายฉบับใหม่ก็จะเป็นการเพิ่มทั้งจำนวนของวันลาคลอดแล้วก็ค่าจ้างระหว่างวันลารวมไปถึงการมอบสิทธิ์ใหม่ให้กับคู่สมรสครับเพื่อที่จะสนับสนุนการเลี้ยงดูบุตรในช่วงแรกเริ่มซึ่งก็รวมไปถึงคู่สมรสตามกฎหมายสมรสเท่าเทียมด้วยนะครับโดยเส้นทางหลังจากนี้นะครับสวมีมติเห็นชอบร่างกฎหมายก็จะเข้าสู่ขั้นตอนของการประกาศในราชกิจจานุเบกษาและจะมีผลบังคับใช้อย่างเป็นทางการเมื่อพ้นระยะเวลา30วันนับจากวันที่ประกาศด้วยนะครับ คุณผู้ชมครับแน่นอนว่าหลังจากที่สวจะโหวตผ่านแล้วก็มีมติเห็นชอบกันไปนะครับภาคประชาสังคมที่ทำงานขับเคลื่อนในเรื่องของแรงงานนะครับก็ออกมาแสดงความชื่นชมนะครับแล้วก็มองว่านี่เป็นความสำเร็จที่เกิดขึ้นจากการขับเคลื่อนของทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเลยนะครับแม้ว่าจะยังไม่ได้ถึง180 วันตามที่ได้มีการเรียกร้องกันไปแต่ก็ถือว่าเป็นก้าวใหม่ด้วยเหมือนกันนะครับการปรับปรุงกฎหมายในครั้งนี้ครับคุณผู้ชมจะช่วยเพิ่มคุณภาพชีวิตให้กับคนใช้แรงงานในบ้านเราได้อย่างไรบ้างและยังมีอะไรที่ต้องเพิ่มเติมไปอีกหลังจากนี้นะครับชวนคุยเรื่องนี้กันต่อนะครับกับคุณเซียจำปาทองนะครับสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนนะครับที่วันนี้เนี่ยก็เข้าไปในสภาด้วยนะครับเพื่อที่จะไปโหวตร่างพรบคุ้มครองแรงงานที่เกี่ยวข้องกับคนทำงานอีก2ฉบับด้วยกันนะครับสวัสดีครับคุณสสเซียครับ
สวัสดีครับ สวัสดีผู้ฟังทุกท่านครับ
ครับเริ่มต้นแบบนี้เลยนอกจากความชื่นชมแล้วก็การแสดงความยินดีต่อร่างพรบคุ้มครองแรงงานที่ครอบคลุมไปถึงเรื่องของการเพิ่มวันลาคลอดเนี่ยฮะวันนี้จะมีความคืบหน้ากฎหมายอีก2ฉบับนะฮะว่าด้วยเรื่องที่เกี่ยวข้องกับอะไรบ้างครับคุณเสีย
ครับผมก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะครับ ทุกหน่วยงานทุกภาคส่วนนะครับที่ร่วมกันผลักดันให้พรบคุ้มครองแรงงาน ฉบับลาคลอดนะครับ120 วันนะครับผ่านที่ประชุมสภาทั้งสสและสวนะครับที่จะมี โอกาสได้บังคับใช้เร็วๆนี้นะครับต้องขอบคุณทุกท่านอย่างจริงจังและตรงไปตรงมาครับ วันนี้นะครับจะมีพรบคุ้มครองแรงงานเข้า ในการพิจารณาในที่ประชุมสภา2ฉบับนะครับ ซึ่งเป็นฉบับที่พวกเราพรรคประชาชนนะครับได้ยื่นเข้าไปในสภาเราเรียกกฎหมาย2ฉบับนี้นะครับ ที่ยื่นโดยสสจรัสคุ้มไต่น้ำนะครับเราเรียกว่าฉบับที่มีเวลาพักผ่อน นะครับแล้วก็อีกฉบับหนึ่งที่ยื่นโดยสสมด วันวิภาไม้สนนะครับเรียกว่าฉบับที่มีศักดิ์ศรี ใน ความเป็นมนุษย์นะครับผมก็มี2ฉบับซึ่งในเนื้อหาของกฎหมาย2ฉบับนี้นะครับก็จะมีเนื้อหาที่สำคัญเลยนะครับก็คืออย่างเช่น ฉบับ มีเวลาพักผ่อนนะครับก็จะกำหนดเนื้อหาว่า สัปดาห์หนึ่งนะครับทำงานไม่เกิน40ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะครับแล้วถ้าเป็นงานที่อันตรายก็ไม่เกิน35ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะครับอีกประเด็นหนึ่งก็คือ
ครับ
สัปดาห์หนึ่งให้มีวันหยุด2วันและก็เพิ่มวันหยุดพักผ่อนประจำปีเป็น10วันนะครับจากเดิมที่กฎหมายคุ้มครองแรงงานกำหนดไว้ ถ้าทำงานครบปีหนึ่งจะมีวันหยุด พักผ่อนประจำปี6วันนะครับอันนี้คือฉบับหนึ่งที่เราเรียกว่ามีเวลาพักผ่อนนะครับให้พี่น้องคนทำงานได้มีเวลาพักผ่อนมากขึ้นนะครับ
ครับ
อีกฉบับหนึ่งที่เราเรียกว่ายกระดับ ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์นะครับซึ่งเสนอโดย คุณวรรณวิภาไม้สนเนี่ยสสแบบบัญชีรายชื่อนะครับก็มีประเด็นเกี่ยวกับเรื่อง การ ไม่เลือกปฏิบัติต่อลูกจ้างนะครับโดย สิ่งที่เราเห็นที่ผ่านมาก็คือมีการเลือกปฏิบัติต่อลูกจ้างไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อนะครับทางศาสนาเกี่ยวกับเรื่องเพศสภาพเกี่ยวกับเรื่อง
ครับ
ความเชื่อทางการเมืองนะครับความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องสิทธิการรวมตัวกันของนักกิจกรรมสหภาพเรื่องอายุเรื่องอะไรพวกนี้ครับ เราขอนะครับ ว่าต่อไปนี้นะครับ จะต้องไม่มีเรื่องพวกนี้เกิดขึ้นในบ้านเราในการจ้างงาน
ครับ
นะครับส่วนที่สองก็คือ ให้สถานประกอบการนะครับ จัดห้องปั๊มนมนะครับในกรณีที่คุณแม่เพิ่งคลอดบุตรมาใหม่แล้วกลับเข้าไปทำงานนะครับประเด็นนี้ไปสอดคล้องกับพรบคุ้มครองแรงงานที่เพิ่งผ่านวุฒิสภาไปเกี่ยวกับเรื่องลาคลอด180 วันให้มีห้องปั๊มนมบุตรในสถานประกอบการนะครับ อีกประเด็นหนึ่งก็คือให้มีสิทธิ์ลาไปดูแลคนในครอบครัวหรือบุคคลใกล้ชิดนะครับที่ต้องการ ดูแลทางร่างกายและจิตใจไม่เกินปีหนึ่ง15 วันนะครับหรือที่เราเรียกกันว่าลาไปบอกลาในช่วงระยะเวลาที่คนใกล้ชิดนี่อยู่ในระยะสุดท้ายที่จะอยู่บนโลกใบนี้แล้วครับอาการ อาจจะไม่ดีแล้วอะไรแบบนี้แล้วก็ให้มีโอกาสได้ลาไปดูแลกันนะครับอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่อง สิทธิการลาในวันที่ คนทำงานมีประจำเดือนนะครับนี่คือกฎหมายคุ้มครองแรงงาน2ฉบับที่พรรคประชาชนยื่นเข้าไปนะครับจริงๆมันมีอยู่3ฉบับนะครับแต่ว่าอีกฉบับหนึ่งนี้
ครับ
เนื่องจากทางสภาเห็นว่า ฉบับ นั้นเนี่ยมันเป็นกฎหมายเกี่ยวกับการเงินนะครับซึ่งทางผมเองได้ถอนร่างนั้นออกมาแล้วก็กำลังปรับปรุงและจะยื่นเข้าใหม่เร็วๆนี้ครับเข้าสภาใหม่เร็วๆนี้ครับ
ครับ ครับผมคุณเสียครับทั้งสองฉบับที่ว่ามาเนี่ยครับนอกจากสสจากพรรคประชาชนจะเป็นผู้เสนอร่างแล้วเนี่ยมีการผ่านการรับฟังความคิดเห็นจากภาคประชาสังคมภาคประชาชนหรือว่าคนทำงานที่เกี่ยวข้องยังไงบ้างไหมฮะ
ในส่วนของสภานะครับได้เปิดรับฟังความคิดเห็น ต่อประชาชนนะครับซึ่งมีคนเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นเยอะนะครับซึ่งสภาก็ได้สรุปรวบรวมข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยมาที่ สำนักกฎหมายของสภาแล้วก็นำเสนอต่อที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรให้เห็นข้อมูลเหล่านี้ประกอบในการพิจารณาสนับสนุนกฎหมายหรือไม่สนับสนุนกฎหมายนะครับซึ่ง เข้าไปดูในเว็บไซต์ของสภาผู้แทนราษฎรได้นะครับจะมีเนื้อหามาหลายหมื่นคนครับที่เข้าไปร่วม ถ้าเข้าไปดูแล้วไปแสดงความคิดเห็น
ครับ
นะครับ
ครับ
อีกส่วนหนึ่งก็คือหน้าที่ของพวกผมในฐานะที่เป็นสสนะครับที่ร่วมกันผลักดันเหล่านี้ก็ลงพื้นที่ไปสื่อสารกับพี่น้องคนทำงานตามพื้นที่ต่างๆให้ ทราบว่า กฎหมายคุ้มครองแรงงานที่พรรคเราได้เสนอต่อสภามีเนื้อหาอะไรบ้างนะครับแล้วก็พูดคุยรับฟังความคิดเห็นเพิ่มเติมจากพี่น้องคนทำงานว่าอยากให้มีการปรับปรุงไปในทิศทางไหนอย่างไรนะครับอันนี้ก็สิ่งที่พี่น้องประชาชนได้มีส่วนร่วม ในการพิจารณากฎหมายแต่อยากจะย้อนนิดหนึ่งนะครับ
ครับ
ประเด็นเหล่านี้เนี่ยที่พวกเราได้มาแล้วเรามาจัดทำเป็นนโยบายนะครับ แล้วก็ใช้หาเสียงตอนปี 2566 นี้ได้มาจากข้อเรียกร้องของขบวนการแรงงานนะครับซึ่งเคยเสนอผ่านวันสตรีสากลวันกรรมกรสากลวัน งานที่มั่นคงอะไรพวกนี้ครับเราก็ได้รวบรวมข้อมูลเหล่านั้นแหละครับข้อเรียกร้องของพี่น้องคนทำงานนะครับ
ครับ
มาจัดทำเป็นนโยบายแล้วก็หาเสียงนะครับและสุดท้ายเมื่อเราได้รับเลือกตั้งเราก็มาจัดทำเป็นกฎหมายเสนอสภาครับ
ครับคุณเสกครับย้อนกลับมาที่ตัวร่างกฎหมายคุ้มครองแรงงานที่เกี่ยวข้องกับวันลาคลอดเนี่ยฮะก่อนหน้านี้ภาคประชาชนเนี่ยเรียกร้องจะให้เป็น180วันฮะแต่พอได้มา120วันแบบนี้แล้วเนี่ยถือว่าทิศทางเป็นยังไงฮะเป็นที่น่าพอใจหรือยังฮะ
โดยส่วนตัวผมเนาะผมคิดว่า ก็พอใจระดับหนึ่งนะครับแต่ว่ายังไม่ถึงเป้าหมายที่พวกเราได้คุยกันไว้พี่น้องประชาชนพี่น้องคนทำงานก็อยากให้เป็น180 วันนะครับแต่ก็เข้าใจบริบททางการเมืองว่า สถานการณ์ณตอนนี้เนี่ยเรายังไม่สามารถที่จะผลักดันเรื่องนั้นได้นะครับถ้าวันหนึ่งนะครับผมคิดว่าในอนาคตอีกไม่นานนะครับเราจะเสนอเกี่ยวกับเรื่องนี้ เข้ามาสู่การ พิจารณาของที่ประชุมสภาใหม่เพราะว่ามันเป็นเรื่อง สำคัญที่พี่น้องแรงงานนะครับเรียกร้องมานานกว่า30 ปีในการที่จะให้มีการขยับวันลาคลอดจากเดิมไปเป็น180
ครับ
วันนะครับ
ครับผมครับคุณเสียครับทีนี้เนี่ยแน่นอนว่าตัวร่างกฎหมายฉบับนี้เนี่ยมันไป คุ้มครองแรงงานซึ่งก็เกี่ยวข้องโดยตรงกับเรื่องของเศรษฐกิจด้วยทีนี้พอพูดถึงเรื่องของคณะครม.ของนายกอนุทินเนี่ยฮะที่บอกว่าฟอร์มทีมมาเพื่อที่จะแก้ปัญหาอย่างเร่งด่วนในเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยฮะตัวของรัฐมนตรีแรงงานคนใหม่เนี่ยฮะที่จะเข้ามาทำงานถ้าพูดถึงเรื่องเร่งด่วนเนี่ยฮะที่จะมีนโยบายพุ่งตรงไปถึงแรงงานโดยตรงสิ่งที่ต้องทำในส่วนของสสเซียคิดเนี่ยครับควรจะเป็นเรื่องเร่งด่วนเกี่ยวกับอะไรบ้างฮะ
ครับผมโดยส่วนตัวผมคิดว่าถึงแม้จะเป็นระยะเวลา4 เดือนก็ตามนะครับแต่ว่าผมคิดว่าถ้าท่านรัฐมนตรี จะทำ เพื่อพี่น้องผู้ใช้แรงงานผมคิดว่าสามารถทำได้หลายเรื่องนะครับเช่น เรื่องการรับรองอนุสัญญาขององค์การแรงงานระหว่างประเทศฉบับที่ 8798 ซึ่งเรื่องนี้เนี่ย ท่านรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานสามารถที่จะนำเสนอเข้าที่ประชุมครม.เพื่อพิจารณาเห็นชอบได้เลยนะครับสามารถทำได้เรื่องค่าจ้างขั้นต่ำเท่ากันทั่วประเทศนะครับผมคิดว่า1
อืม
มกราคมเนี่ยนะครับยังอยู่ภายใน4 เดือนแล้วก็ในช่วงระยะเวลานี้รัฐมนตรี กระทรวงแรงงานสามารถที่จะผลักดันเรื่องนี้ได้นะครับสามารถนำเข้าที่ประชุมครม.ได้หรืออาจจะเร็วกว่านั้นก็ทำได้ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีเพราะจะทำให้พี่น้องแรงงานนะครับมีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับสามารถไปจับจ่ายใช้สอยได้แล้วก็มันเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจถ้าพี่น้องคนทำงานมีเงินในกระเป๋ามากขึ้นแน่นอนครับผม เชื่อว่าเขาก็ต้องไปจับจ่ายใช้สอยนั่นก็ทำให้เศรษฐกิจมันโตขึ้นไปโดยอัตโนมัติ
ครับผม
ประเด็นเกี่ยวกับเรื่องการบังคับใช้กฎหมายนะครับที่ผ่านมาเราเห็นว่ามีปัญหาของพี่น้องคนทำงานถูกเลิกจ้างไม่ได้รับเงิน ค่าชดเชยเยียวยาเยอะมากนะครับสิ่งเหล่านี้ผมคิดว่า
อืมครับ
สามารถทำได้เลยเพราะกฎหมายมันมีแล้วเพียงแต่ว่ารัฐมนตรีกระทรวงแรงงานจะต้องบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังเพื่อให้ความคุ้มครองกับคนทำงานนะครับให้เขามีความมั่นคงให้เขามีความเชื่อมั่นว่า เขาทำงานแล้วเนี่ยเขาจะไม่ถูกลอยแพเขาจะไม่ถูกเลิกจ้างหรือ ถ้ามันจะเลวร้ายจริงๆเขาถูกเลิกจ้างถูกลอยแพถูกเลิกจ้างเนี่ย
ครับ
ขอให้เขาได้รับเงินค่าชดเชยตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานผมเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้รัฐมนตรีกระทรวงแรงงานสามารถทำได้ครับ
ครับผมวันนี้ต้องขอบคุณคุณเซียมากนะครับที่มาร่วมรายการในวันนี้นะฮะแล้วก็แน่นอนว่ากฎหมายร่างกฎหมาย2ฉบับที่กำลังจะยื่นสภานะครับในช่วงบ่ายวันนี้นะฮะทั้งมีเวลาพักผ่อนแล้วก็ยกระดับศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เนี่ยก็ขอให้เป็นไปในทิศทางที่เป็นทิศทางบวกนะครับวันนี้ขอบคุณคุณเซียมากนะครับ
ครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ครับ